ค่ะท่านผู้ชมคะเรายังอยู่กับอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์นะคะและเบรกนี้เป็นเบรกที่สามแล้วนะคะดิฉันนะคะดารวรรณงามศรีโรจนกุลนะคะยังเป็นพิธีกรผู้ดำเนินรายการเบรกนี้อยู่ค่ะเมื่อสักครู่นะคะในเบรกที่หนึ่งนะคะเราก็ได้พูดถึงเรื่องของการโคจรของดวงดาวนะคะและชาวลัคนาราศีมีนนะคะชาวราศีมีนนะคะเบรกที่สองนะคะเราพูดถึงเรื่องราวของดาวนะคะประจำตัวก็คือดาวพระพฤหัสบดีนะคะที่อยู่ในมุมแห่งความ มีโชคมีลาภนะคะยังให้คุณอยู่กับคนลัคนาราศีมีนแล้วก็ดาวพระราหูนะคะและดาวพระเสาร์นะคะต่อดาวพระเสาร์อีกสักนิดนึงนะคะอาจารย์พระเสาร์นี่ก็ยังอยู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าทิ่มแทงหลังลัคนาเนี่ยอีกสองปีกว่า
ค่ะ
นะคะก็ประมาณกลางปีหกเก้านะคะก็ถือว่าต้องระมัดระวังนะคะยังต้องระมัดระวังอยู่นะแต่ดาวนะคะที่จะให้ผลถึงเจ็ดปีเลยค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรียกว่าเป็นดาวใครๆก็กลัวค่ะ
ค่ะ
ดาวพระมฤตยูนะคะทายภัยอาเพศให้ทายพระมฤตยูขณะนี้โคจรอยู่ที่ราศีพฤษภนะคะเป็นภพสหัชชะแล้วก็ยังมีเจ้าบ้านนะคะอยู่ที่ราศีกุมเรื่องมามาจากเจ้าเรือนวินาศ
ค่ะ ค่ะ
วินาศไปสหัชชะในช่วงนี้นะคะคนลัคนาราศีมีนในเรื่องสังคมเพื่อนฝูงพี่น้องคนใกล้ชิดต้องระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
ค่ะ ก็พระมฤตยูนะคะ ช่วงนี้ท่านก็ยังมีสถานะเขาเรียกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์อยู่นะคะเพราะว่าท่านเสวยฤกษ์ร้ายก็คือโจโลฤกษ์นะคะ
ค่ะ
ก็ระมัดระวังในเรื่องของการเดินทางนะคะ เพราะว่ามฤตยูเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นดาวกระทันหันฉับพลันนะคะ เกิดขึ้นแบบกระทันหัน แล้วก็ช่วงนี้ค่ะก็เสวยฤกษ์ร้ายอย่างที่ว่านะคะ ก็โจโลฤกษ์เนาะ โจโลเช่นการเดินทางสหัชชะการที่เราไปไหนมาไหนก็แล้วแต่นะคะ
ค่ะ
อาจจะมีเหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นก็ได้ แล้วเกิดขึ้นแบบกระทันหันก็ในเรื่องของคำว่าพลัดตกหกล้มนั่นเอง อันนี้ก็อาจจะสืบเนื่องมาจากดาวพระเสาร์นะคะ
ค่ะ
ที่บอกว่าเป็นดาวบาปเคราะห์เนี่ยแหละอยู่ภพวินาศก็แปลว่าภัยที่ไม่รู้ตัวนะคะ
ค่ะ
ก็ต้องเดินแบบมีสติละค่ะอาจารย์โอนะคะ
ค่ะฉะนั้นเนี่ยต้องรอให้ดาวมฤตยูเนี่ยนะคะโคจรนะคะให้องศามากกว่านี้นะคะให้เข้าไปที่ภูมิปาโลแห่งฤกษ์
ค่ะ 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 ค่ะต้อง ต้องเข้าบาทฤกษ์ที่เป็นบูรณะฤกษ์อะนะคะก็จะ
นะคะ ค่ะ
สิบ องศา พอพระมฤตยูได้ สิบ องศาเมื่อใดนะคะ พระมฤตยูท่านก็จะเสวยฤกษ์ภูมิปาโลแห่งฤกษ์ ก็ให้คุณหลายอย่างเลยค่ะ อาจารย์ก็จะเกิดเรื่องดีๆเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าไม่ว่าดาวบาปเคราะห์หรืออะไรก็แล้วแต่หากท่านโคจรเข้ามาในบาทฤกษ์ที่ดีเนี่ย ท่านก็จะบาท อ่า ให้คุณนะคะ ความหมายของคำว่าภูมิปาโลก็แปลว่ามั่นคงในเรื่องของสังคมที่ท่านอยู่นะคะ
ค่ะ
การ การดำเนินชีวิตใน ในเราจะไปไหนก็ตามค่ะก็จะได้รับการต้อนรับที่ดีนะคะก็ดีมากๆด้วยค่ะเพราะว่าจะเป็นบูรณะฤกษ์นั่นเองค่ะ
เรามองไปที่ดาวมฤตยูเนี่ยอยู่ไม่ได้อยู่องค์เดียวค่ะอาจารย์อยู่ร่วมกับดาวพระเกตแต่มฤตยูขณะนี้พักโคจรถอยหลังอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยพระเกตกับพระมฤตยูเนี่ยอยู่ในภพศาสตร์ชะเนี่ยจะเป็นอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ เขาเรียกว่าเป็นดาวคู่ใจล่ะอาจารย์นะคะเพราะพระมฤตยูเนี่ยท่านก็มาจากราหูอ่าราศีกุมเช่นกันพอมาเจอกันก็เหมือนกับเจอเพื่อนนะคะอาจารย์ได้เจอเพื่อนถูกใจนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
แล้วกิริยาเดินตอนนี้ก็หมายถึงว่าท่านเดินเหมือนกัน
ค่ะ
เดินเหมือนกันก็คือพระมฤตยูท่านเดินถอยหลังพระเกตก็เป็นดาวที่โคจรถอยหลังอยู่แล้วก็คือถ้าเป็นกิริยาก็แปลว่าไปไหนไปด้วยนะคะร่วมด้วยช่วยกันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะเพราะฉะนั้นถือว่าส่งเสริม
ค่ะส่งเสริมซึ่งกันและกัน
ค่ะเพราะว่าเป็นดาวเข้าชุดกันนะคะส่งเสริมกันนะคะก็
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจจะต้องวุ่นวายในเรื่องการติดต่อกับเพื่อนเก่าๆนะคะหรืออาจจะเจอเพื่อนเก่าๆแบบไม่คาดคิดก็ได้ในช่วงนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ซึ่งมฤตยูยังอยู่นะคะอีกเจ็ดปีนะคะถึงกรกฎาคมสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะซึ่งเดี๋ยวเราจะมีเรื่องมฤตยูเนี่ยพูดกันอีกยาว
ค่ะ
แต่ตอนนี้ค่ะอาจารย์ดวงดาวที่น่าสนใจนะคะอยู่ในภพมรณะถึงสามองค์ของคนลัคนาราศีมีนนะคะที่ต้องระวังดีกว่านะคะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มีทั้งดาวพระอังคารดาวพระอาทิตย์แล้วก็ตามมาด้วยดาวพระจันทร์
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะต้องระมัดระวังอะไรบ้างคะอาจารย์
ก็เอาช่วงนี้นะคะช่วงนี้เลยเนี่ยปรากฏว่าวันที่ที่ที่เราอัดเทปกันเนี่ยค่ะอาจารย์เขาเรียกว่าดาวกำลังนะคะกำลังจะโคจรเข้าภพมรณะของท่านถึงแม้ว่าจะเป็นดาวองค์เล็กองค์น้อยก็ตามเพราะว่าดาวองค์เล็กองค์น้อยเนี่ยแหละค่ะแต่ส่งผลกับจิตใจเนี่ยเยอะเหลือเกินนะคะ
ค่ะ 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 ค่ะ
ซึ่งความหมายดาวพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าภูเมธอัสดาว่าไว้ก็คือดาวอังคารนะคะ
ค่ะ
จันทร์กับชีวาเป็นแปดก็คือภพมรณะเนี่ยแหละก็จะมีเรื่องตามความหมายดาวนะคะพระจันทร์แปลว่าอาหารค่ะอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
อาหารการกินความรู้สึกนึกคิดนะคะโคจรเข้าภพมรณะอยู่ในราศีธาตุลมนะก็จะทำให้อารมณ์เสียละอันดับแรกนะคะอารมณ์เสียเรื่องอะไรนะเหมือนนัดหมายกับใครไว้เนี่ยก็ไปไม่ได้อย่างที่นัดหมายนะคะเช่นดาวจันทร์แปลว่าอาหารอาหารเป็นพิษก็ได้นะคะไปอยู่ในราศีธาตุลมไงคะท้องไส้ปั่นป่วนแบบนี้ก็ได้ก็เลยอ่าเสียใจจังเลยไม่ได้ไปตามนั้นนะคะเขาเรียกว่ามรณะก็แปลว่าผิดหวังเสียใจนะคะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนดาวพังคารค่ะพังคารนี่เป็นเรื่องการเงินองค์หนึ่งนะคะและดาวพังคารก็ยังเป็นเรื่องของคำว่าสุภะคุณงามความดีทั้งหลายเนี่ยโคจรเข้าภพมรณะตั้งแต่วันที่สามตุลาคมนะคะจะอยู่ตรงนี้จนถึงวันที่สิบห้าพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็ชาวราศีมีนมีในเรื่องของค่าใช้จ่ายเยอะมากเลยอาจารย์จุกจิกดาวอังคารเนี่ยก็จะเป็นเรื่องอ่ารถเสียบ้างนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อารมณ์เสียก็ได้นะคะตามความหมายนั่นแหละแล้วก็ดาวอังคารเนี่ยเป็นราศีธาตุลมเนาะโมโหโทโสไม่ได้ดังใจตีอกชกหัวก็เป็นไปได้นะคะความหมายดาวอังคารที่อยู่มรณะเนี่ยนะคะซึ่งมรณะก็หมายถึง เนี่ยคือเรื่องราวต่างๆ ซึ่งเราก็จะเห็นว่าอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นเนี่ยเยอะมากเลยตอนนี้ อาจจะไปผูกพันกับท่านที่เป็นชาวราศีมีน
ค่ะ
หรือท่านที่ลัคนาราศีมีนก็ได้นะคะอาจารย์
ค่ะ
อังคารยังหมายถึงรถยนต์ด้วยนะคะ
รถยนต์นะคะค่ะ
ใช่ค่ะอยู่มรณะเงี้ย เกิดการสูญเสียประมาณนี้นะคะ
เสียเงินเสียทองนะคะ
เสียเงิน เอ่อ บางทีก็เสียเงินแบบหงุดหงิดนี้ก็ได้อาจารย์ แบบว่าหงุดหงิดอยากใช้เงินประมาณนี้ บางทีเครื่องของใช้ก็ได้นะคะอาจารย์ เพราะว่าดาวอังคารมันยังหมายถึงอุปกรณ์เครื่องใช้คอมพิวเตอร์เสียอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้เสียเงินแบบไม่อยากเสียแต่ก็ต้องเสียไปนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเป็นพินทุบาท
ค่ะเพราะฉะนั้น เป็นพินทุบาทนะคะ
ค่ะ
โดยเฉพาะคนลัคนาราศีมีนที่เกิดวันอังคารนะคะ
ค่ะ โอ้นะคะอังคารนี่ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ได้ค่ะอาจารย์อู๋
ค่ะ
ถ้าหากว่าปีนี้เนี่ยท่านตกภูมิอังคารด้วย
ค่ะ ค่ะ
อ่า อายุจรตกภูมิอังคารเนี่ยมักร้าวรานเคืองเข็น โรคเป็นนอกใน
อืม
โรคเป็นนอกในก็โคนอกร่างกาย ในร่างกายก็คือสภาพร่างกายด้วยจิตใจด้วย อันนี้ก็หลายท่านนะคะ แล้วแต่บางทีจิตใจร้าวราน
ค่ะ
แตกหักกับใครสักคนหนึ่งแบบโอ้โมโหอยากจะมรณะไปฆ่าให้เขาตายเลยก็ได้อย่างนี้เนาะ
ค่ะ อืม
เพราะฉะนั้นก็ต้องแล้วราหูมาด้วยอาจารย์
ค่ะ ค่ะ
ราหูก็มาทับลักษณ์ด้วยอ่ะ คือราหูเนี่ยก็คือความไม่มีเหตุมีผล แล้วก็อีกประการหนึ่งก็คือดาวประจำตัวของท่านนั่นแหละ เดินถอยหลังก็คือทำอะไรไม่ได้ดังที่ใจคิดอย่างเงี้ย
อืม
มันก็แบบอาจจะระเบิดไปเลยก็ได้นะคะ อันนี้ต้องระวังให้มากค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ้าว อดทนกันนะคะ
ค่ะ
รอให้ดวงดาวเนี่ยคลี่คลายนะคะไปตามเวลานะคะ
ค่ะ
เอ่อ เริ่มจากดาวพระจันทร์นะคะ
ค่ะ
ออกจากภพมรณะวันที่ สิบสามพฤศจิกายนนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอาทิตย์นะคะ เอ่อ ไล่มาที่ดาวอังคารก่อนนะคะ
ค่ะ
ดาวพระอังคารเนี่ยนะคะ ออกจากภพมรณะวันที่ สิบห้าพฤศจิกายน
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยดาวพระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ
วันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน แล้วท่านจะดีขึ้นอย่างแน่นอนนะคะ
ค่ะ
และยังเล็งนะคะ เขาเรียกว่าทำมุมเล็งไปที่ดาวพระพฤหัสบดีนะคะ
ค่ะ
ก็ยังดีนะคะ ยังได้คู่มิตรนะคะคู่สมพล
ค่ะ เขาเรียกว่าอ่าอะไรอาจารย์
คู่ธาตุนะคะอาจารย์
ระหว่างที่เรามรณะ เราผิดหวัง เราเสียใจ เราโมโหอยู่เนี่ย ก็ยังได้เพื่อนนะคะมา
ค่ะ
มาคอยแบบว่าเป็นอ่า
ซัพพอร์ต
อย่างพวกเราก็ได้นะคะพวกเราก็ยังเป็นเพื่อนท่านอยู่นะคะ
นะคะ ค่ะ
ไม่ว่าจะมีอุปสรรคใดๆก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะมีวิธีนะคะ ให้ ให้ท่านเนี่ย เขาเรียกว่าบำบัดจิตใจได้
เสริมดวง อ่านะคะค่ะ
นะคะค่ะ
เรามาดูกันที่ดาวพระพุธตอนนี้นะคะ
ค่ะ
พระพุธเนี่ยเรียกว่าเป็นเก้าแก่ลัคนานะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเล็งกับพระมฤตยูด้วยนะคะ และพระเกศด้วยนะคะ ให้ความหมายพุธเป็นเก้าหน่อยค่ะอาจารย์สำหรับคนลัคนาราศีมีนเนี่ย
ค่ะ
พระพุธเนี่ยมาจากสองเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนพันธุนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และอีกหนึ่งเจ้าเรือนก็คือเจ้าเรือนสุภะ เอ่อโทษนะคะ
ค่ะเจ้าเจ้าเรือนคู่ค่ะอาจารย์
อ่าอ่า เจ้าเรือน เจ้าเรือนปัตตนินะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็ความหมายของดาวพุธเนาะ เขาเพราะว่าพุธเก้าเนี่ยทางโหราศาสตร์เขาถือว่าดาวพุธเก้าเนี่ยเราจะลังเลค่ะอาจารย์
ค่ะ
ลังเลก็คือเอายังไงกับชีวิตดีนะคะ ทีนี้เรื่อง เรื่องที่เราลังเลก็จะเป็นลังเลในเรื่องของพันธุเนาะ พันธุก็แปลว่าที่บ้านที่บริษัทของเราตอนนี้เกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ความหมายดาวพุธเก้าเนี่ยก็การคิดการพูดจาเนี่ยก็คือไม่แน่ไม่นอน ความลังเลนะคะ แบบนัดหมายกันไว้แล้วทำไมไม่เป็นแบบนัดนะคะ แม้กระทั่งในเรื่องของคำว่าปัตตนิ ปัตตนิคือคู่สัญญาลูกค้าต่างๆเนี่ยค่ะ ที่มาหาเราบอกนัดหมายกันแล้วนะ ทำไมไม่มาอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เรียกว่าพุธเก้า แต่ระหว่างที่พุธเก้าตรงนี้ค่ะอาจารย์เนื่องจากว่าราศีมีนเนี่ยหากดาวอะไรก็ตามนะคะ
ค่ะ
ที่โคจรไปอยู่ในภพที่เก้าเนี่ยเขาถือว่าเป็นอุดมเกณฑ์
ค่ะ
แต่กว่าจะเป็นอุดม อุดมเกณฑ์เนี่ยค่ะ ก็ต้องมีความวุ่นวุ่นวายวายก่อนเสมอในเรื่องของดาวพุธนี่แหละ ก็เป็นเรื่องของการนัดหมาย
อ่า
เพราะว่าดาวพุธแปลว่าดาวพูดติดต่อสื่อสารประสานงาน ก็ต้องรอนิดหน่อยนะคะค่ะ
ค่ะ ก็ยังโชคดีนะคะ
ค่ะ
ในเรื่องดาวพระพุธยังให้คุณด้วยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าดาวพระศุกร์สิคะอาจารย์
ค่ะ
ตอนนี้ศุกร์เล็งลัคนา แล้วก็เล็งพระราหูนะคะ
ค่ะ
ศุกร์อยู่ปัตตานีนะ
ค่ะ
แล้วก็ยังเป็นนิจอีกต่างหาก
ค่ะ ค่ะ
นะคะ
อันนี้เขาเรียกว่า
เอ่อเป็นอย่างไรคะอาจารย์ เดี๋ยวเราจะมาแก้เคล็ดกันช่วงท้ายค่ะอาจารย์
ค่ะเรื่องดาวโคจรนะคะ
ค่ะ
ดาวศุกร์เนี่ยก็เป็นดาวเล็กดาวน้อยด้วยนะคะ เป็นดาวเล็กๆนะคะ แต่ก็ส่งผลถึงจิตใจด้วยเช่นกัน
ค่ะ
ระหว่างที่ดาวประจำตัวของท่านถอยหลัง หรือว่าดาวราหูมาทับเนี่ยมืดมนคิดไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ พอดาวศุกร์มาเล็ง เล็งนี่ก็แปลว่าส่งผลถึง ถึงลัคนาราศีมีนเนี่ย หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว เขาเรียกว่าอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดนะคะ ก็มาจากเพื่อนนั่นแหละค่ะอาจารย์พบเพื่อนเนาะ
ค่ะ
มีเพื่อนมาหา ดาวศุกร์แปลว่าเงินนะคะ การได้เงินเนี่ยก็คือได้ตามความหมายดาวศุกร์ก็ได้เล็กๆน้อยๆ ก็ยังดีกว่าไม่ได้นะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีเช่นกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ อ้าว ก็ถือว่ายังได้ลาภผลอยู่นะคะ
ค่ะ แต่ได้ ได้เล็กค่ะอาจารย์ เพราะว่าดาวศุกร์เป็นนิดไงคะ
ค่ะได้เล็กๆน้อยๆอาจจะผิดหวัง
นิดหน่อยก็ทำทำไปก่อน ใช่ค่ะ
นะ เนื่องจากศุกร์เล็งพระราหู
ใช่ค่ะ
นะคะเป็นคู่ศัตรูคู่ผิดหวังนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ศุกร์เจ็ดสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะคะ ก็จะมีอิทธิพลมากหน่อย
ค่ะ ค่ะ
นะคะ สรุปแล้วโดยรวมเนี่ยคนลัคนาราศีมีนเนี่ยนะคะถือว่ายังเรียกว่าไปเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะคะ ตามดาวประจำตัวที่ให้โชคให้คุณอยู่ แต่ในเรื่องที่ต้องระมัดระวังก็คือดาวพระราหูทับลัคถึงหนึ่งปีครึ่ง
ค่ะ
นะคะ อาจารย์เราจะมีวิธีทำอย่างไรนะคะ ช่วยเสริมดวงชะตา ควรจะไปไหว้พระทำบุญนะคะ
ค่ะ
ในรูปแบบใดนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ในชีวิตประจำวันควรจะดำเนินชีวิตอย่างไรคะอาจารย์
ค่ะ ก็อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีมากเนาะ ทุกคนก็มีปัญหา
ค่ะ
ทุกคนก็มีทุกข์นะคะ
ค่ะ
มีความวิตกกังวลมากเลยว่าดาวราหูทับลัคเนี่ยนะคะ ไปฟังคำทำนายจากหมอดูหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็บอกว่าราหูทับลัคจะมีแต่เรื่องไม่ดีนะคะ ทีนี้แม้ว่าราหูจะเป็นอย่างไรก็ตามนะคะ หากเราค่ะเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของชีวิตนะคะ ถ้าเรายังมีสติอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นแม้ว่าสติมันจะหลุดจะล่องจะลอยไปบ้างนะคะ ยังไงเราก็พยายามนะคะ ดึงสติให้กลับมา สิ่งที่จะดึงสติเราได้นะคะ ก็ในเรื่องของคำว่าสวดมนต์เนาะ ถึงแม้ว่ามนต์จะมองไม่เห็นก็ตามเนี่ย
ค่ะ
เขาเรียกว่าพุทธมนต์หรือว่าทิพมนต์นั่นเองนะคะ
ค่ะ
อย่างน้อยนะคะ การระลึกถึงครูบาอาจารย์พ่อแม่นะคะ การไปไหว้พระเนี่ยก็ท่านก็จะได้ความสงบ เมื่อมีความสงบแล้วเนี่ยก็จะมีสมาธิขึ้นมาได้นะคะ แต่ก็ต้องใช้พยายาม ความพยายามเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ก็อาจารย์ก็จะเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ แม้ว่าดาวราหูจะมาทับลักษณ์ก็ตาม แต่เราเนี่ยเขาบอกว่าดาวราหูมาทับลักษณ์เนี่ยศีลเราจะเสีย ศีลจะเสียก็ไม่เป็นไร แต่ตัวเราต้องพยายามว่าอย่าให้ศีลเนี่ยเสียไปด้วยนะคะ เราก็พยายามไปไหว้พระนะคะ
ค่ะ ค่ะ
พระที่ท่านสามารถที่จะไปสวดมนต์ได้เนี่ยหนึ่งนะคะ ไปขอพรก็แล้วกันนะคะ
ค่ะ
เขาบอกว่ามันเป็นความเชื่อค่ะอาจารย์โอหรือตำนานก็ได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
เราจะไปไหว้พระคู่มิตร
ค่ะ
พระคู่มิตรของราศีมีนเนี่ย ราศีมีนเนี่ยเป็นดาวพฤหัสบดี เพราะฉะนั้นพระคู่มิตรเนี่ยก็จะเป็นพระอาทิตย์นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ปรางถวายเนตรนั่นเอง ซึ่งปางถวายเนตรก็เป็นพระอาทิตย์อะค่ะ เพราะว่าราศีมีนตอนนี้ดาวราหูมาทับลักษณ์เรามองไม่เห็น เพราะนั้นการที่เราไปไหว้พระคู่มิตรก็คือพระปางถวายเนตรเนี่ยเพื่อให้เรามองเห็นนะคะ
ค่ะ
ทำไมต้องไหว้ปางพระถวายเนตรก็คือการมองแบบมีสตินั่นเองนะคะ ก็คือการมองล่างนะคะมองลงข้างล่างเนี่ยก็จะทำให้เรามีสติขึ้นนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างราหูทับลักษณ์เนี่ยถ้าเราเดินเราไม่มองเลย ก็อาจจะทำให้เราไปสะดุดพลัดตกหกล้มตามความหมายของราศีมีนที่อยู่ส่วนเท้านั่นเองนะคะ พระคู่มิตรหรือว่าตอนนี้ดาวประจำตัวของท่านเนี่ยก็อยู่ในราศีแกนทวารอันดับหนึ่งเลย ก็เป็นพระเขาเรียกอะไรอาจารย์ พระประจำบ้านเมืองอ่ะศาลหลักเมืองของท่านน่ะก็ได้นะคะ
ค่ะก็เรียกว่าเป็นเคล็ดลับเสริมชะตาดีๆที่ทำได้เองนะคะไม่เรียกว่าไม่ต้องถูกหลอกลวงนะคะก็ไปปฏิบัติกันนะคะคนลัคนาราศีมีนนะคะค่ะวันนี้นะคะก็ได้รับความรู้นะคะและเคล็ดลับดีๆจากอาจารย์ธัญมนสุริยศักดิ์ในวันนี้นะคะค่ะก็วันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะทางสถานีโทรทัศน์ผ่านดาวเทียมช่องสุวรรณภูมินะคะและทีมงานทุกท่านนะคะแล้วก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านอาจารย์ดรพิญโยคงเจริญและดรวรรธิดาสงขาวนะคะที่ให้เราทั้งสองคนนะคะวันนี้นะคะมาทำหน้าที่ในวันนี้นะคะพบกันใหม่นะคะสัปดาห์หน้านะคะสัปดาห์นี้ก็ขออวยพรนะคะท่านผู้ฟังท่านผู้ชมทุกท่านให้มีสุขภาพแข็งแรงทั้งกายใจแล้วก็ร่ำรวยเงินทองเป็นเศรษฐีกันทุกๆคนเลยนะคะวันนี้ก็ขอขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
ค่ะ